ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูดหกกับแปด ฟันหก เจาะหกหนึ่ง หกสอง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เม็ดเดียว หกสาม ชุดสามตัว สองหกสาม ห้าแปดสาม และ หนึ่งแปดสาม แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูดสามกับเก้า ฟันเก้า เจาะสามสอง สามสี่ สามห้า เก้าสอง เก้าสี่ เม็ดเดียว เก้าสอง ชุดสามตัว หนึ่งเก้าสอง แปดสามสอง และ ห้าเก้าสาม แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้า วิ่งรูดสี่กับห้า ฟันห้า เจาะสี่สอง สี่สาม สี่หก ห้าสอง ห้าสาม เม็ดเดียว ห้าเจ็ด ชุดสามตัว แปดห้าเจ็ด เก้าสี่สอง และ หนึ่งห้าสาม
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ